มือ2 MIDO Commander กัปตัน 8299 นะครับ MIDO Commander กัปตัน 8299 ขอบหยักนะครับ ขอบหยักทองหน้าทองนะครับเรือนเงินนะฮะมาพร้อมสายหนังสีน้ำตาลนะครับ สวยๆนะครับตัวนี้ automatic ขนาด 37 มิลนะครับ เดทวันที่นะเครื่อง ETA 2836-2 นะฮะ กัปตันขอบหยักยอดนิยมนะครับ หน้าทองนะฮะ หน้าทองขอบทองนะครับสวยๆเลย ขึ้นข้อมาก็ประมาณนี้นะครับสวยงามนะข้อมือผม 15.5 เซนหรือ 6 นิ้วนะครับกับ MIDO นะ Commander 8299 กัปตันขอบจักร หน้าทองขอบทองนะครับยอดนิยมนะเรือนก็เงานะครับ ตัวนี้ปล่อยอยู่ที่ 6,550 บาทนะครับ 6,550 นะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ผมจะแปะเบอร์แล้วก็ไลน์ไว้ใต้คลิปตรงคอมเมนต์หัวช่องคำอธิบาย ตรงความคิดเห็นนะครับมีช่องทางการติดต่อเบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะครับ 6,550 ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับมีเรื่องใหม่ๆก็จะเด้งแจ้งเตือนไปยังแอป YouTube ของท่านนะครับ